สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนชนสี่สูตรกับ สูตรแต้มรวมสามตัวบนชนสี่สูตร ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ร้อยบนงวดที่แล้วเข้าทั้งสี่สูตรนะครับ กับแต้มสามสามตัวบนก็เข้ามาทั้งสี่สูตรครับมีสูตรนี้ที่สามัคคีกันมานะครับ <coughs> งวดที่แล้วเนาะสถิติอยู่ เป็นในปีที่สิบเก้าเนาะ แปดหกห้า ร้อยมาแปดนั่นเองนะครับเข้าน้องวันนี้นะแปดชนสี่สูตรแปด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 นั่นเอง แปดหกห้าเข้าเลขแปดหลักร้อยแล้วก็แต้มรวมสามตัวบนนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่นั่นเองนะครับสี่ แล้วก็สี่บวกห้าก็ได้เก้านั่นเอง แต้มเก้าก็ได้ เข้าทั้งแต้มรวมสามตัวบนและร้อยบนนะครับ มีสามัคคีกันมา ไม่กี่สูตรเนาะที่มาครบนอกนั้นก็จะหลุด สี่สูตรหลุดหนึ่งสูตรสี่สูตรหลุดสองสูตรอย่างนี้นะ แต่ สองสูตรนี้เข้าทั้งทั้งสองสูตรเลยสี่สูตรชนครับ ในปีที่สิบเก้าเนาะเมื่อที่ผ่านมา วันนี้อยู่ในปีที่สิบหกนะครับ เราดูกันนะครับหลักร้อย ที่มาของหลักร้อย ก็เอามาเขียนไว้ในแผ่นนี้แผ่นเดียวแล้วนะมันแยกครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เคยหลุดอยู่ สี่สูตรนี้มีสูตรที่สองที่เคยหลุดหนึ่งงวดนะครับ เอ สอง เคยหลุดมาแล้วหนึ่งงวดแต่ระยะยาวสุดหน้ากระดาษมาแล้วแต่ละสูตร เดินยาวสุดสองแผ่นหน้ากระดาษ อันนี้มันยาวสุดสองแผ่นหน้ากระดาษมาแล้วนะ บางชุดก็สุดสองแผ่นหน้ากระดาษบางชุดบาง สูตรก็ สุดแผ่นหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ แต่เอามาเขียนไว้แค่นี้นะไม่ไม่เขียนเยอะ เราจะเอาแค่เดือนหน้าสำคัญกว่านะ ถ้าเขียนสุดแล้วมันจะไม่มีที่เขียนอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> นั่นเอง สูตร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วก็ เอ สี่ อยู่ด้านล่างนะครับ แม่สูตรเนาะ เอง คำนวณได้ตามนี้เนาะ เอ หนึ่ง ก็ตามนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า คือตัวนี้ หนึ่ง เอ สอง นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือชุดนี้ เอ สาม ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ชุดนี้มันมีเจ็ดตัวยังไม่เคยหลุดเนาะ ถ้ามันหลุดค่อยปรับเป็นแปดตัวใช้งานต่อได้เจ็ดตัวยังไม่หลุดเนาะศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ก็คือชุดนี้ เอ สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชุดนี้นะครับหลักร้อยบนเนาะเมื่อที่แล้วเข้าทั้งสี่สูตร วันนี้มาดูกันนะครับ <coughs> นี่มาหาหลักร้อยกันชนสี่สูตรชนสามสูตรชนสองศูนย์หนึ่งสูตร ศูนย์ชนหนึ่งสอง ศูนย์สองสูตรหนึ่งชน หนึ่งสอง หนึ่งชนสองสูตรสองชน หนึ่งสองสาม สองชนสามสูตรนะครับ สามชนหนึ่งสองสามสี่ สามชนสี่สูตร สี่ชนหนึ่งสองสามสี่ สี่ชน สี่สูตร ห้าชนหนึ่งสองสามสี่ ห้าชนห้าสูตร หกชนหนึ่งสองสามสี่ หกชนสี่สูตรเจ็ดชนหนึ่งสองสาม เจ็ดชน สามสูตรนะครับ <coughs> แปดชนหนึ่งสองสาม แปดชน สามสูตรนะครับเก้าชนหนึ่ง สองเก้าชนสองสูตรนะครับ ก็ได้หลักร้อยบนชนสี่สูตรสามสี่ห้าหกนะครับ อ่ะสามสี่ห้าหกถ้าสี่สูตรนี้เดินต่อนะถึงจะมี ติดหลักร้อยเข้ามานี่บางครั้งมันหลุดหลักร้อยเข้าหลักหน่วยหลักสิบก็มีนะครับ บางครั้ง มาหลักร้อยแล้วก็มาหลักสิบด้วยมาหลักร้อยแล้วมาหนึ่งหน่วยด้วยก็มีนะครับ หลักร้อยบนชนสี่สูตรก็ได้ตามนี้นะครับ ชอบชุดไหนตัวไหนก็เอาพิจารณากันก่อนได้เลยนะครับ ใครใช้เป็นก็เอานำไปใช้ก่อนเลยสามสี่ห้าหกนะครับ ร้อยบนมาหนึ่งตัว นั่นเองนะครับ <coughs> บนชนสี่สูตรได้ตามนี้เนาะมูลที่แล้วก็เข้าเลขแปดนั่นเอง ร้อยเนาะ มันเรียกเข้าทั้งสามตัวหลักร้อยเนาะ หลักร้อยมัน สามสามห้าหกเจ็ดแปดมันออกแปดหกห้ามันมาทีเดียวเลยมันแถมหลักหน่วยหลักสิบมาด้วยก็มีนะ เองบางทีมันหลุดหลักร้อยไปหลุดอยู่หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยก็มีแต่สูตรนี้คือเน้นหลักร้อยนั่นเองนะครับ สรุปไปจากหลักร้อยก็คือผิดนั่นเอง แล้วก็แต้มรวมสามตัวบนชนสี่สูตรต่อนะครับ ถ้าใครใช้เป็นก็สามารถนำไปจับสามตัวบนได้หรือนำไปแทนหลักร้อยก็ได้นั่นเองนะครับวิธีการใช้งานนี้ได้สองแบบนะ นำไปทำเป็นหลักร้อยก็ได้ถ้าถ้ารู้ถ้ารู้ว่าสองตัวบนจะออกคู่ไหนนะถ้าชอบสองตัวบนคู่ไหนก็เอามาจับกับแต้มสามตัวบนก็จะเอาหลักร้อยไว้ข้างหน้านั่นเอง เอาหลักร้อยใส่ตัวไปไปบวกรวมนั่นเองก็จะได้ ตัวนั้นเป็นหลักร้อยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เน้นหลักร้อย สูตรหลักร้อยเน้นหลักร้อยสูตรนี้ใช้ได้สองแบบ นำไปใช้หลักร้อยก็ได้นำไปจับรวมสามตัวบนเป็นสามตัวบนก็ได้หาสามตัวบนก็ได้ เทคนิคการใช้ได้สองแบบนะตรงนี้นะ <coughs> จับรวมสามตัวบนแม่สูตรเนาะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้า มาจากนี้เนาะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้านั่นเอง แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ดี สองก็ตัวนี้เนาะศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด ดี สาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้า เจ็ดศูนย์สองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็ ดี สี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มันมาสามสูตรสี่สูตรสามสูตรสี่สูตรสามสูตรสี่สูตรสามสูตรมานี่สี่สูตร งวดนี้ จะมากี่สูตรเพราะว่าลงที่สี่สูตรเลยนะครับ แม่สูตรอยู่ด้านบนนะครับ สูตรอื่นลบทิ้งหมดแล้วแต่รวมทั้งบนเหลือสูตรดี เพียงสี่สูตรเนาะที่นำที่นำมาใช้งาน หนึ่งสองสี่สามดีสี่นั่นเองครับ แต่ละสูตรแต่ละสูตรเยินยาวสุดสองหน้ากระดาษแล้วนะสองหน้ากระดาษเดินตั้งแต่นี้ สุดหน้ากระดาษมาแล้วนะแต่เพิ่งหลุดแค่ สูตรละงวดนั่นเองนะครับ สี่งวดเอง เดินยาวมา เยอะแล้วนะสองปีนะประมาณ สูตรนี้เนาะ แต่สูตรที่เดินไม่ยาวก็จะเป็นสูตรมาครบจะจะไม่ยาวเท่าไหร่แต่สูตรปักหลักจะยาว สูตรแต้มจะยาวนะครับ <coughs> อันนี้ จับลองจับกันดูเลยนะครับ หาตัวเด่นกันเลย ชนสี่สูตรชนสามสูตรชนสองสูตรชนหนึ่งสูตร แบบนี้นะครับง่ายๆดีนะ จะเขียนเป็น ศูนย์หนึ่งสองสามถึงเก้าก็ได้นะแต่ผม เอาแบบนี้มันง่ายดีนะครับ ศูนย์ชนกี่สูตรหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์ชนสี่สูตรเนาะแต้มศูนย์ หนึ่งชน หนึ่งสูตร สองสูตรหนึ่งชนสองสูตรสองชนหนึ่งสองสามสี่ สองชน สี่สูตรสามชน หนึ่งสองสามสามชนสามสูตรนะครับสี่ชนหนึ่งสองสามสี่ สี่ชนสี่สูตร ห้าชนหนึ่งสองสามสี่ ห้าชน สี่สูตรหกชนหนึ่ง สองหกชนสองสูตร เจ็ดชนหนึ่ง สองสามสี่ เจ็ดชน สี่สูตร แปดชน หนึ่งสูตร สองสูตรแปดชน สองสูตรเก้าชนหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรเก้าชนสามสูตรนะครับ ไปได้ชนเด่นสุดมัดดวงไปที่สี่สูตรนะครับเข้าใจที่สี่สูตรเลยนะครับ ก็จะได้ศูนย์สองสี่ห้า ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดเนาะ แต้มรวมสามตัวบนของเราก็จะได้ ศูนย์สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับ นี่ ต้องเด่น สี่สูตรเนาะ ลองสามเก้าไม่เอาเนาะเอาเด่นสุดเลยนะครับ <coughs> อะไรสองตัวบนเนาะ อะไรบวก กันได้ ตามแต้มตามนี้เนาะสามตัวบนรวมกันแล้วได้ตามนี้นั่นเอง จะเป็นคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยแล้วคู่สิบหน่วยก็ได้เอามาจับนี้ เอามาจับนี้ก็จะกลายเป็นสามตัวบนนั่นเองเนาะเอาแต้มนี้มารวมจะกลายเป็นสามตัวบนนั่นเองนะครับ ไม่มีคู่ไหนในใจคู่ใดคู่หนึ่งเนาะ คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยและคู่สิบหน่วย แล้วก็มาจับกับตัวนี้ก็จะได้สามตัวบนนั่นเองนะวิธีการใช้งาน ถ้าใครมีสองตัวบนตรงก็ มีสองตัวบนชุดใดชุดหนึ่งเนาะ ก็เอามารวมนี้ก็กลายเป็น เอา เป็นหลักร้อยได้นะครับ ยกตัวอย่างก็ได้นะยกตัวอย่างให้ชมใครไม่เข้าบางคนไม่เข้าใจนะที่การใช้งานนะ สมมติจากงวดที่แล้วเนาะ <coughs> งวดที่แล้วสมมติสมมติ งวดที่แล้วออกแปดหกห้าใช่ไหม แปดหกห้าเนาะสมมติว่าใครได้ หกห้ามาหนึ่งตัวนะครับหกห้าเนาะ หกห้าสองตัวบนมาชุดหนึ่งเนาะ ใครได้ตัวนี้มานะครับแต้มหนึ่งเนาะเริ่มบนมา หาหลักร้อยก็เอาหลักร้อยจับนี่มาใส่ สามห้าหกเจ็ดแปดเอาแปดมาใส่อย่างนี้ ก็ จะได้ตรงนั่นเองแปดหกห้านั่นเองก็จะได้สามตัวบนนั่นเองหรือ ใครได้หกห้ามาแล้วก็มาจับแทนตัวนี้หลักร้อยก็ได้เนาะ ตัวอย่างเนาะ แต่ส่วนบนเป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งบวกก็ได้หนึ่งก็จะได้ศูนย์ศูนย์หกห้าก็จะได้ศูนย์หกห้าหนึ่งชุด และหนึ่งหนึ่งบวกได้สองก็จะเป็นหนึ่งหกห้า ได้สองนั่นเอง ว่าแต้มนี้มันหนึ่งในหกห้าได้หนึ่งเนาะสิบเอ็ดหนึ่งบวกกันแล้วได้สี่หนึ่งบวกสามได้สี่ก็สามเข้าไปหน้า สามหกห้านั่นเองได้สี่แล้วก็ หนึ่งหนึ่งบวกได้ได้เก้าหนึ่งบวกแปดได้เก้าก็เอาแปดขึ้นข้างหน้านั่นเองแปดหกห้านั่นเองนั่นเอง ก็จะได้แปดหกห้าสามหกห้าหนึ่งหกห้าสี่หกห้าเนาะข้างหน้าจึงเป็นหลักร้อยนั่นเอง เลขที่ออกก็แปดหกห้านั่นเองนะครับวิธีหา วิธีหาแต้ม แต้มรวมสามตัวบนแต้มรวมสามตัวบนเป็นร้อยก็แบบนี้นั่นเองนะครับ มี นี่มันมีหาอีกแบบหนึ่งเนาะ หาแบบไม่ตรงก็ได้ ถ้าใครได้คู่ร้อยสิบร้อยหน่วยมาจับแบบนี้ก็จะเป็นสามตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ เทคนิคการใช้งานเนาะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะครับ หลักร้อยบนชนสี่สูตรเด่นสุดสาม สี่ ห้านะครับ แต้มรวมสมบนชนสี่สูตร เด่นสุดศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับ <coughs> ชอบตัวไหนก็เลือกนำไปใช้งานก่อนได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ